พูดถึงรวมไทยสร้างชาติ ก็ต้องพูดถึงพี่แดกธนกรวังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางยุทธศาสตร์ภาคใต้ของพรรคนะฮะ พี่แดกเนี่ยเป็นคนมักน้อยนะฮะ บอกว่า รวมไทยสร้างชาติเนี่ยในภาคใต้ เอาสัก25ที่นั่ง น้องมิวฮะ เอาสัก25สส
มัก เฉพาะภาคใต้ไม่ได้ทั่วไทยนะ
เฉพาะภาคใต้ ไม่ได้ทั่วประเทศนะฮะ
อันนี้มักน้อย
มักน้อยฮะภาคใต้มีสสเท่าไหร่
ค่ะ ประมาณ60ที่นั่งค่ะ
เนี่ยฮะ
25
ขอแค่25ที่นั่งก็พอภาคใต้
ก็ไม่ได้จะเอาครึ่งนึงก็ไม่ได้ถึง 50% ก็25ที่นั่ง
ทั้งหมดนี่ก็คงประมาณเห็นบอกว่าจะเอา60ที่60สสรวมไทยสร้างชาตินะฮะ
ทั่วประเทศเหรอ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ้าว100อ่ะ100 120ไม่เอาหรอ
ฮะ อะไรนะฮะ
100 120ไม่เอาแล้วเหรอ
ก็ไม่รู้นี่เห็นพี่แดกเนี่ยบอกว่าเนี่ย นี่ฮะ เนี่ยภาคใต้เนี่ยมั่นใจว่าจะสามารถพาผู้สมัครสสเข้าสู่สภาได้ไม่ต่ำกว่า25ที่นั่ง
จากทั้งหมด 60 ที่นั่งก็หมายความว่าจากทั้งหมดของภาคใต้อ่ะขอ 25 ค่ะไม่ได้เอาทั้งหมดทั้งประเทศนะ 60ไม่ใช่
จากทั้งหมด 60 ที่นั่ง อ๋อเหรอฮะ นี่ก็ทั่วประเทศ เหรอฮะโอ้
ค่ะ
ผมก็อุตส่าห์พยายามที่จะดึงตัวเลขให้มันต่ำลง
ไม่ใช่
โอ้นี่25เลยเหรอภาคใต้
ค่ะทั่วไทยก็ต้อง100อัพอยู่แล้ว
ข้ามศพพรรคประชาธิปัตย์ไปก่อนข้ามศพพี่นิพนธ์บุญญามณีไปก่อนนะพี่แดกนะฮะเอางี้
ยังไงคะ
พี่แดก เอาเขตอำเภอพี่แดกอ่ะนครศรีอ่ะ อำเภอจุฬาภรณ์อ่ะ ใช่ไหม
บ้านเกิดพี่แดกเหรอ
นะฮะเอานั้นอ่ะรวมไทยสร้างชาติให้ได้สสซะก่อน
ทำไมคะ
ที่นครนะฮะ อย่าเพิ่งว่าเอา25แต่ว่าคนเราก็หวังนะ เพราะว่าคนใต้เขารักนะรักพลเอกประยุทธ์นี่
รักลุงตู่รักลุงตู่
ใช่ไหมฮะ
นายกคนใต้
มีแนวทางพัฒนานี่ รู้สึกว่าอัดเงินไปตั้ง200,000 กว่าล้านน่ะ ลงไปพัฒนาภาคใต้อ่ะพี่น้องชาวใต้ช่วยดูหน่อยก็แล้วกันนะฮะ4 ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้าง